วิธีการคำนวณค่าดัชนีมวลกายก็ง่ายมากเลยค่ะ ตอนนี้หมอโยโกะอยากจะให้เพื่อนๆไปหยิบเครื่องคิดเลขกันมานะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะต้องทราบน้ำหนักของเราหน่วยเป็นกิโลกรัม และทราบส่วนสูงหน่วยเป็นเซนติเมตร แล้วเดี๋ยวจะมาแปลงเป็นเมตรด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติตอนนี้เราน้ำหนัก 90 กิโลกรัม ส่วนสูงอยู่ที่ 165 เซนติเมตร เราก็จะแปลงส่วนสูง 165 เซนติเมตรเป็นหน่วยเป็นเมตรก่อนนะคะ ก็คือ 1.65 เมตรค่ะ เสร็จปุ๊บค่ะ เราเริ่มกดเครื่องคิดเลขได้เลยนะคะ ค่ะ ก็กดเลขน้ำหนักก่อนนะคะหนัก 90 ค่ะ กดไปเลยค่ะ เลข 9 กับเลข 0 นะคะ เสร็จปุ๊บ กดเครื่องหมายหารค่ะ หารด้วยส่วนสูงที่เราเพิ่งเปลี่ยนหน่วยไปตะกี้ ซึ่งก็คือ 1.65 นั่นเองนะคะ ก็กดหารค่ะ 1.65 แล้วก็กดหารอีกครั้งหนึ่งนะคะ กด 1.65 อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นค่าดัชนีมวลกายหรือว่า BMI นะคะ ซึ่งตอนนี้ คำนวณออกมาแล้วค่ะ ได้เท่ากับ 33.06 นะคะ พอได้ค่าดัชนีมวลกายมาแล้วค่ะ เราก็จะนำไปเทียบกับตาราง ซึ่งตอนนี้ก็ขึ้นตารางมาแล้วนะคะ เทียบตารางได้เลยค่ะ ว่าตอนนี้เราได้ BMI เท่าไหร่นะคะ ก็ตารางนี้ก็บอกเลยค่ะว่าถ้าเกิดค่าดัชนีมวลกายน้อยกว่า 18.5 จะถือว่าน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ ท่านไหนที่ได้น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ยก็ถือว่าท่านต่ำกว่าเกณฑ์แล้วนะคะ คือผอมแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะตอนนี้ฉันอ้วนหรือเปล่าอะไรนู่นนี่นะคะ ก็คือณตอนนี้ค่ะ น้ำหนักตัวของเพื่อนๆที่ได้ต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ ก็คือไม่ได้ทำให้เกิดโรคอ้วนอะไรนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นผลเสียต่อสุขภาพนะคะ อาจจะต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นด้วยซ้ำค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะสำหรับเพื่อนๆที่คำนวณค่าดัชนีมวลกายอยู่ในช่วง 18.5 จนถึง 22.9 ตรงนี้จะถือว่าอยู่ในช่วงของเกณฑ์น้ำหนักปกติค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียกว่าปกติค่ะ ยังไม่ได้อ้วนนะคะ ไม่ได้อ้วนจริงๆนะคะ ก็ถือว่าสบายใจได้ค่ะ ยังไม่ต้องเริ่มลดน้ำหนักอะไรนะคะสำหรับเพื่อนๆที่คำนวณค่าดัชนีมวลกายแล้วออกมาเท่ากับ 23 ขึ้นไปจนถึง 24.9 ตรงนี้เนี่ยจะถือว่าอยู่ในกลุ่มที่น้ำหนักเกินแล้วนะคะ ก็คือเป็นน้ำหนักเกินอยู่นะคะ ยังไม่ได้ว่าอ้วนเหมือนกันค่ะ ซึ่งพอได้ตรงน้ำหนักเกินนี้แล้วเนี่ยหมอโยโกะอยากจะแนะนำให้เริ่มลดน้ำหนักได้แล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่คำนวณค่าดัชนีมวลกายได้ตั้งแต่ 25 จนถึง 29.9 ตรงนี้เนี่ยจะถือว่ามีภาวะอ้วนเกิดขึ้นแล้วนะคะ ในคนเอเชียเนี่ยก็จะเอา ตัวเลขตรงช่วงเนี้ยที่เรียกว่าอ้วนแล้วนะคะอ้วนแล้วนะคะค่ะก็เริ่มลดน้ำหนักได้ค่ะและเพื่อนๆที่คำนวณค่าดัชนีมวลกายได้ตั้งแต่ 30 ขึ้นไปถือว่าเป็นโรคอ้วนอันตรายนะคะซึ่งจากโจทย์ที่หมอโยโกะคำนวณตะกี้เนี่ยได้ 33.06 ก็ตกอยู่ในช่องนี้พอดีเลยค่ะสำหรับผู้ที่คำนวณดัชนีมวลกายได้ตั้งแต่ 32.5 ขึ้นไปนะคะ แบบมีโรคประจำตัวเดิมอยู่แล้วหรือคำนวณดัชนีมวลกายได้ตั้งแต่ 37.5 ขึ้นไปแบบไม่มีโรคประจำตัวตรงนี้เนี่ยท่านสามารถเริ่มลดน้ำหนักด้วยการออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าออกกำลังกายก็แล้วคุมอาหารก็แล้วพยายามเต็มที่แล้วแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยยังไม่ค่อยลงตรงนี้เนี่ยท่านก็ถือว่ามีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดกระเพาะอาหารเพื่อลดน้ำหนักนะคะยังไงแล้วเรื่องของการผ่าตัดกระเพาะอาหารเพื่อลดน้ำหนักหมอโยโกะจะมาเล่าให้ฟังอีกในคลิปต่อๆไปนะคะสุดท้ายนี้หมอโยโกะอยากจะฝากให้เพื่อนๆค่ะไปคิดว่าดัชนีมวลกายของตัวเองเนี่ยเท่าไหร่แล้วก็อยู่ในขั้นไหนแล้วนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเริ่มมีภาวะน้ำหนักเกินอันนี้ก็อยากจะแนะนำให้เริ่มลดน้ำหนักได้แล้วนะคะ เพราะว่าจะมีผลต่อสุขภาพทั้งในระยะสั้นและระยะยาวค่ะค่าดัชนีมวลกายได้เท่าไหร่สามารถคอมเมนต์ลงในใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะหมอโยโกะรอดูอยู่ค่ะสวัสดีค่ะ